ปะป๊ากระทันหันตอนที่6เริ่ม สถานการณ์ตึงเครียด แก๊งเด็กรุมทำร้าย ลูกคุณหนู ฉันจะต่อยนายกล้าได้ยังไงมาเปิดเผยที่อยู่ของฉัน พี่ชายสู้ๆนะคะ จัดการคนชั่วนี่ให้ล้มไปเลย หน้าน้องแกแบบ บุ้งนายทำอะไรอ่ะ โอ้สภาพมอมแมมมาก ทุกคนอยู่ได้แล้ว ไม่ต้องตีแล้ว ทำไมนายถึงไม่เอาคืนล่ะ เรานัดกันแล้วนี่ อย่าทำตัวเหมือนพวกเรารังแกนายคนเดียวสิ ฉันสู้ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวสิ ทำไมถึงไปซะแล้วล่ะ ตีก็ตีแล้วพวกนายเราหายกันแล้วกัน เดี๋ยวสิ ถ้าหากหายกันแล้วพวกเราก็ไม่ใช่ศัตรูกันเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ ฉันคิดว่านายเองก็ไม่เลวนะ สนใจมาเข้าลัทธิของเราไหมเพื่อน ได้ ฉันชื่อหมิงเฉิน ถ้าเอาชื่อแม่พวกนายตั้งให้ก็ต้าหยางไง พี่เฉินเฉินเก่งมากค่ะ เท่มากเลย เย่วู้อ้าว ได้เพื่อนใหม่แล้วโว้ย อันนี้น่าจะเป็นพี่คนโตสุดใช่ไหม ติด หาเจอแล้วครับ ล็อกโทรศัพท์นายน้อยได้แล้วครับ ที่อยู่ที่สุดท้ายก็คือ ที่ไหนเหรอ เขตชุมชนสวนจือจริงครับ ฮะ สวนจือจริง เย่ชา คนที่พาฉันเฉินไปก็คือชู้รักของเย่ชางั้นเหรอ มิน่าล่ะ เธอถึงไม่ร้อนรนอะไรสักนิด ที่แท้ก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วอย่างนี้เอง เย่ชา เธอนี่มันน่าจะตายตายไป เตรียมรถ ไปที่สวนจริงกัน ครับ อ้าว โทรศัพท์ไปไหนวะ น่าจะทำหล่นที่สวนจริงๆละมั้ง สวน ไปทางนี้ เอ๊ะ จำได้ว่าอยู่ที่นี่ไม่ผิดแน่นี่นา ไม่มีเส้นเรื่องทางสุดๆ เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เด็กเหรอ ทิศตะวันออกนี่ไปยังไงเหรอ ผู้หญิง หนูเรียกฉันเหรอจ๊ะ หน้าแบบนี้หรือว่าจะเป็น หรือว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงนั่นเหรอ ขอโทษทีเมื่อกี้ฉันไม่ได้ตอบอะไรนะ เด็กน้อยทำไมถึงวิ่งอยู่บนถนนคนเดียวล่ะ แถมยังมอมแมมแบบนี้อีก ถูกคนรังแกมางั้นเหรอ เธอ ผมหลงทางน่ะ พาผมกลับบ้านหน่อยสิ ได้ไหม ได้สิ ฉันจะส่งหนูกลับไปเอง เธอไม่กลัวผมมีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงเหรอ เด็กตัวเล็กอยู่คนเดียวอย่างหนู คำถามนี้ น่าจะถามหนูซะมากกว่านะ จำไว้ล่ะ เด็กอยู่ข้างนอกคนเดียวห้ามเชื่อใจคนแปลกหน้าเด็ดขาด ผู้หญิงซื่อบื้อสนใจตัวเองเถอะระวังถูกหลอกเอา บ้านหนูอยู่ไหนงั้นเหรอ ฉันไม่ใช่คนเลวไม่ต้องกังวลหรอกนะ หนูไม่บอกฉันว่าบ้านหนูอยู่ไหนแล้วฉันจะไปส่งบ้านหนูได้ยังไงล่ะ เธอพูดมากจังผมเหนื่อยแล้วด้วย ได้งั้นฉันอุ้มหนูก็แล้วกัน เธอร้องไห้อะไรอ่ะ ไม่อยากอุ้มก็ช่างมันเถอะ ฉันไม่ได้ร้องนะ ฉันก็แค่รู้สึกดีใจเท่านั้นเอง ลูกชายของฉันอายุเท่ากับหนูเลย ฉันคิดถึงเขามาก ก็แค่อยากอุ้มเขาแบบนี้ เธอนี่เอง เย่ชา ฉันให้ท้ายเธอมากเกินไปสินะ เธอถึงได้กล้าอวดดีแบบนี้ พ่อครับ ผม เขาคือเฉินเฉินจริงๆสินะ เฉินเฉินของฉัน เหลียงเฉิน พานายน้อยขึ้นรถ ครับประธานหัว เดี๋ยว พี่เจ๋าหยุดนะ เธอมีสิทธิ์อะไรมาเข้าใกล้เฉินเฉิน อย่าแม้แต่จะหัวหานถิงนายเป็นบ้าอะไรเนี่ย ไปอีกแล้วเนี่ย เธอฟังฉันให้ดีนะ ถ้าเธอกล้าแตะต้องลูกชายของฉัน แม้แต่ปลายเล็บ และทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปแน่ นายพูดบ้าอะไรเนี่ยนั่นก็ลูกชายของฉันเหมือนกันนะ มานี่เลย นายจะทำอะไรอ่ะ เธอไม่คู่ควรที่จะเป็นแม่ของเขา หลังจากนี้ก็ห้ามพูด ถึงอีกโดยเฉพาะต่อหน้าเฉินเฉิน นี่นาย พูดมา การหายตัวไปของเฉินเฉินเกี่ยวข้องกับเธอหรือเปล่า โอ้หานถิง นายเป็นบ้านายก็ไปกินยาอย่าเอาแต่มาบ้าใส่ฉันที่นี่ ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเธอหรือไม่ เธอก็รีบไปให้พ้นจากตรงนี้ซะห้ามเจอกับเฉินเฉินอีก ไม่อย่างนั้นฉันจะรีบส่งคนไปที่สวนจริงๆแล้วจับชู้ของเธอมา และฉัน ก็จะทำให้เขาหายไปตลอดกาล เข้าใจนะ ไอ้คนบ้าไอ้ ได้ฉันจะไปฉันจะไม่ปรากฏตัวต่อหน้าพวกนายอีก คุณผู้หญิงคุณไม่เป็นไรใช่ไหม ฉัน อย่าลืมเรื่องที่เรารับปาก กันไว้ล่ะ ไม่กดดันกูจังเลย ฉันไม่เป็นไรจ้ะ วันหลังหนูน้อยก็อย่าออกมาวิ่งคนเดียวอีกนะข้างนอกมันอันตราย งั้นฉันไปก่อนนะ ทั้งที่ผู้หญิงคนนี้เป็นฝ่ายที่ทิ้งพวกเราไปก่อนแท้ๆยัง มีหน้ามาแสดงท่าทีแบบนี้อีก เฉินเฉินลูกคิดว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนยังไงบ้างเหรอ เธอน่ะเหรอ เธอเป็นคนที่ซื่อบื้อนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ระวังเลยหลงทาง แล้วบังเอิญเจอเธอผ่านทางมาพอดี ผมเลยให้เธอไปส่งผมที่บ้านน่ะ เธอไม่ได้รู้จักผม ไม่รู้อะไรเลยสักอย่างก็ตกลงซะแล้ว ถูกเด็กคนนึงแกล้งยังไม่โกรธเลย หน้าแดงด้วย ฮะเขาดูไม่ออกเหรอ มึงก็ไป สาดเขาซะยับเลยอ่ะ เราอ่ะหน้าแตกเลย พ่อก็อย่าทำอะไรกับเธอเด็ดขาดนะ ผู้หญิงนะบริสุทธิ์แบบนี้ไม่เหมาะกับพ่อหรอก พูดเพ้อเจ้ออะไรอ่ะ แล้วก็ ฮั่วหมิงเฉิน แล้วลูกเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงแอบออกมาข้างนอกบ้านคนเดียวล่ะ ไม่ต้องห่วงผมหรอกไม่เกี่ยวกับพ่อซะหน่อย ผมไปพักผ่อนก่อนนะครับ อย่าลืมสัญญาของผมล่ะ รีบหาเธอให้เจอเร็วๆที่สุดด้วย ถ้าหากฟังจากคำพูดของเฉินเฉินเรื่องนี้เย่ชาไม่ได้เป็นคนทำ ฉันเข้าใจเธอผิดงั้นเหรอ ใช่ มึงก็ควรยอมรับได้แล้วนะ ทำยังกับ หมาบ้าเว้ย พระเอกกู แต่ถึงเธอจะไม่ได้ทำ แต่เย่ชาก็ต้องกลับมาเพราะเฉินเฉินแน่นอน เธอทิ้งเฉินเฉินไปได้ครั้งหนึ่งแล้ว ก็ต้องมีครั้งที่สองอย่างแน่นอน ฉันจะไม่ยอมให้เย่ชาทำร้ายเฉินเฉินหรอก เฉินเฉินไม่เป็นไรใช่ไหมจ๊ะฉันเป็นห่วงเธอแทบแย่เลยนะ ฉันขึ้นไปข้างบนก่อนนะอย่ามาเผือกเข้าใจไหม ฉันบอกแล้วไงว่าไม่อนุญาตให้ มาคฤหาสน์เก่า เธอเอาคำพูดของฉันเป็น ลมข้างหูไปแล้วเหรอ หานถิงฉันได้ยินว่าเฉินเฉินหายตัวไปเป็นกังวลเลยฉันอยากจะมาดูน่ะ ณบนห้อง กลับบ้านหรือยังอ่ะ โทรศัพท์ของนายหล่นตรงหมู่บ้านนะ ทำไมถึงไม่ตอบกลับล่ะ คงไม่ได้ถูกลักพาตัวไปหรอกใช่ไหมพี่เฉินเฉิน ฉันเย่ๆนะ หม่ามีของพวกเรายังไม่กลับมาเลย ยัง ไม่เห็นความลับของพวกเรา ทำไมถึงไม่ตอบอีกล่ะ นี่หายตัวไปจริงใช่ไหมเนี่ย ถึงบ้านแล้วไม่ต้องห่วงหรอก พ่อของฉันส่งฉันกลับบ้านนะ งั้นพ่อของนายก็เห็นว่านายบาดเจ็บแล้วจะมาแก้แค้นหรือเปล่า กลัวงั้นเหรอ กลัวก็บ้าแล้ว ถ้าไม่ใช่ว่า หม่ามีของพวกเราไม่ห้ามให้พวกเราต่อยตีพ่อนาย10 คนก็เอาไม่ไหวแล้ว หม่ามีของพวกนายรักพวกนายมากไหม แม่ฮะ ทำไมถึงอดทนไม่ยอมมาเจอผมได้ล่ะ ก็เจอแล้วไงลูกเอ้ย ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คนตามมาเหรอ ใจเย็นๆแค่เดินไปถนนที่คึกคักหน่อยก็ไม่เป็นไรแล้ว ฮะ คุณหนูฉินต้องการตัวหนึ่งนี่ ถูกต้อง เงินที่เหลือ พาไปซะ ทำไรโดเรมอน
Seasons change. Our roads were lined with adventure. Mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.